ชายาอ๋องตอนที่ 69 กวนเล่อและอี้เซียนอยู่ที่โรงน้ำชาดื่มชากันอย่างสบายใจ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวเล่นในตลาด แต่ตอนระหว่างทางนั่งรถม้ากลับบ้าน อยู่ๆรถม้าก็หยุดกระทันหัน จอดนิ่งอยู่นานโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำให้อี้เซียนกับกวนเล่อรีบลงมาจากรถม้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นคนขับรถม้านั่งตัวสั่นโดยมีดาบจ่ออยู่ที่คอ มีคนมาขวางรถม้าเอาไว้ เป็นเว่ยชิงอี้พร้อมกับคนของเขา อี้เซียนตกใจมาก กวนเล่อรีบบอกให้อี้เซียนหนีไป โดยมีกวนเล่อพยายามสกัดพวกนั้นไม่ให้ติดตามอี้เซียน แต่อี้เซียนกลับสะดุดและล้มลงทำให้เว่ยชิงอี้จับตัวของอี้เซียนไว้ได้ กวนเล่อหันมาเห็นก็ถึงกับตกใจ ในที่สุดก็ถูกจับไปอีกคน ทั้งสองคนถูกพาออกนอกเมือง ตอนนี้เว่ยชิงอี้ต้องการแก้แค้นเท่านั้น แก้แค้นอ๋องเฉินและหานจิงเหยา อี้เซียนกับกวนเล่อถูกขังไว้ ในบ้านหลังหนึ่ง ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก เว่ยชิงอี้มองหน้าของอี้เซียน ปล่อยข้านะ เจ้าต้องการอะไรเว่ยชิงอี้ ข้าก็ต้องการตัวเจ้าแล้วก็แก้แค้น เจ้าก็รู้ว่าเจ้าไม่มีทางได้สิ่งนั้น อ๋องเฉินจะมาช่วยข้า แล้วเจ้าก็ต้องถูกกำจัด อีเซียน เจ้าคิดว่าข้ากระจอกนักหรือ หากข้าถูกกำจัดง่ายๆ คงไม่ตามมาจับเจ้าถึงที่แคว้นโจได้หรอก หยุดนะ ห้ามทำอะไรคุณชายข้า เว่ยชิงอี้หันมาทางกวนเล่อทันที อ่ะไม่เอาสิ ข้าไม่คิดจะทำอะไรอี้เซียนอยู่แล้ว รวมถึงเจ้าด้วย ข้าชอบนัก ยามนี้ข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้าเป็นคนสำคัญของหานจิงเหยาช่างดีเสียนี่กระไร แกคิดจะทำอะไร จะทำอะไร ข้าก็จะกำจัดอ๋องเฉินกับหานจิงเหยาไปพร้อมกัน โดยใช้พวกเจ้าเป็นเหยื่อล่อไงเล่า ไม่มีทางหรอก หานจิงเหยาไม่มีทางมาติดกับของเจ้า เช่นนั้นเหรอ ใช่ เพราะข้ากับเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว คอยดูแล้วกัน ว่ามันจะมาหรือไม่ ถ้ามันไม่มา แกก็ตาย กวนเล่อไม่กลัวตาย แต่เขาเป็นห่วงอีเซียน เมื่อเว่ยอี้ชิงออกไปแล้ว กวนเล่อจับมือของอีเซียน เว่ยชิงอี้ไม่ได้มัดพวกเขาสองคน เพราะรู้ว่าถึงยังไง พวกเขาก็หนีไม่พ้น เจ้าหนีไปเถอะกวนเลอ หนีไป แล้วตามอ๋องเฉินมาช่วยข้า ข้าทิ้งคุณชายไม่ได้ขอรับ ต่อให้ไปได้ ก็ไม่รู้ว่า เว่ยชิงอี้จะทำอะไรคุณชายบ้าง มันอาจจะทำร้ายคุณชายก็ได้นะขอรับ กวนเลอเจ้าอย่าห่วงข้านักเลย หากเราอยู่ที่นี่ด้วยกัน เราอาจจะตายทั้งสองคนก็ได้นะ ไม่หรอกครับ เว่ยชิงอี้รักคุณชาย แต่ถ้ามันโกรธ ก็ไม่แน่นะขอรับ นี่เจ้า ข้าจะไม่ยอมทิ้งคุณชายเด็ดขาด ยังไงข้าก็ไม่ไปขอรับ เจ้านี่ดื้อเสียจริง คำสั่งข้าเดี๋ยวนี้เจ้าก็ไม่ฟัง ข้าก็ฟังอยู่ขอรับ งั้นเจ้าก็ไปซะ ไม่ไปขอรับ มันเป็นเพราะคุณชาย ถ้าคุณชายไม่หกล้มจนถูกจับได้ ก็คงไม่ถูกจับมานะขอรับ นี่เจ้าโทษข้าเหรอ ขอรับ คุณชายจะโกรธข้าก็ได้นะขอรับ ข้าไม่โกรธเจ้าหรอก ทำไมขอรับ เพราะข้ารู้ว่าเจ้าห่วงข้า เจ้าจึงไม่อยากทิ้งข้า คุณชาย เป็นเพราะข้าเองที่ซุ่มซ่าม ยังไม่ทันหนีซะด้วยซ้ำ ก็ถูกจับได้เสียแล้ว อ๋องเฉินต้องตามมาช่วยอีเซียนแน่ แต่หานจิงเหยา กวนเลอคิดว่าไม่ ทำให้อีเซียน จับมือของกวนเลอเพื่อให้กำลังใจ เขาต้องมาช่วยเจ้า ไม่ว่ายังไงเขาต้องมาแน่ คุณชาย หานจิงเหยาไปแล้วนะขอรับ เขาไปแล้ว ไปไกลถึงแคว้นหาน ไม่มีทางที่เขาจะกลับมาช่วย ข้าน้อยหรอกขอรับ เขายังรักเจ้า ยังไงเขาก็ต้องมาช่วยเจ้า ไม่จริงขอรับ ถ้าเขารักข้าเขาคงไม่ทิ้งข้าไป ข้าเป็นเมียเขา รู้ไหมขอรับ เวลาอยู่กับเขาข้าก็มีความสุข ถึงแม้เขา จะบังคับข้าก็ตาม กวนเลอ อย่าสงสารข้านะขอรับ ข้าไม่อยากให้คุณชายสงสารข้า ข้าไม่ได้สงสารเจ้า ข้าเห็นใจเจ้าต่างหาก เจ้าเชื่อข้านะ ว่าหานจิงเหยา ต้องช่วยเจ้าเช่นกัน เมื่ออองเฉินรู้ว่ากวนเลอกับอีเซียนถูกเว่ยชิงอี้จับตัวไป เขาก็โกรธมาก นึกเสียใจที่เขาไม่น่า ปล่อยให้ทั้งสองไปกันตามลำพัง ไม่คิดว่า เว่ยชิงอี้จะตามมาถึงแคว้นโจ ทั้งหาจิงเหยาก็ได้ข่าวจากม้าเร็วที่อ๋องเฉินส่งมาว่ากวนเลอถูกเว่ยชิงอี้จับตัวไป ทำให้เขา รีบย้อนกลับมาเพื่อช่วยกวนเลอ เขาคิดไม่ถึงเพียงจากมาไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นกับกวนเลอร์ซะแล้ว ถ้ากวนเลอร์เป็นอะไรไปเขาไม่เอาเว่ยชิงอี้ไว้แน่ ทางเว่ยชิงอี้ก็สบายใจนัก ตอนนี้แค่รอเวลาแก้แค้นอ๋องเฉินและหานจิงเหยา เพียงล่อให้มันมาติดกับแล้วกำจัดซะ ต่อให้อ๋องเฉินจะฉลาดยังไง มันก็ต้องกลัวว่าอี้เซียนจะได้รับอันตราย ไม่มีทางหรอกที่อ๋องเฉินและหานจิงเหยาจะมาต่อกรกับเขาได้ เรื่องที่ข้าจะช่วยข้าก็ช่วยพระองค์แล้ว อย่าลืมที่ทรงรับปากหม่อมฉันเอาไว้นะเพคะ ซินเหยาคืออสรพิษดีๆนี่เอง เป็นเพราะเธอทำให้เขารู้ความเคลื่อนไหวของอ๋องเฉินและอี้เซียน อสรพิษอย่างนางควรคู่กับการเป็นสนมของเขาหรือ ไม่เลยเว่ยชิงอี้คิดจะกำจัดเธอหลังจากงานนี้จบ เพราะผู้หญิงอย่างเธอไม่ควรเป็นเมียหรือว่าเป็นผู้หญิงของใครทั้งนั้น ได้สิข้าต้องตบรางวัลให้กับเจ้าแน่ ขอบพระทัยเพคะ แต่ว่าหม่อมฉันคิดว่า งานนี้ท่านอ๋องต้องถูกท่านกำจัดอย่างแน่นอน เมื่อเอาชีวิตของอีเซียนเป็นเดิมพัน เธอไม่สนหรอกว่าเธอจะรอดมาเพราะอีเซียนขอร้องให้อ๋องเฉินปล่อยเธอ เธอไม่สน เธอคิดเพียงแก้แค้นเท่านั้น แต่ข้าไม่คิดจะทำร้ายอีเซียน เพราะข้าก็ยังรักอีเซียนอยู่ ซินเหยานึกอิจฉาอีเซียนนัก มีคนมากมายที่รักอีเซียน แต่กับเธอกลับไม่มีสักคนถึงอีเซียนจะทำให้เว่ยชิงอี้แค้นนัก แต่ไม่คิดที่จะทำร้าย เมื่อเห็นว่าเว่ยชิงอี้เข้ามาในห้องที่ขังอีเซียนเอาไว้ เธอเดินตามเข้ามาแล้วมาหยุดยืนที่หน้าห้อง เธอไม่อยากให้อีเซียนและกวนเลอร์เห็นเธอในตอนนี้เว่ยชิงอี้เข้ามาเพื่อจะลวนลามอีเซียน กวนเลอร์ที่จะเข้ามาช่วยก็ถูกคนของเว่ยชิงอี้ล็อกตัวเอาไว้ เว่ยชิงอี้พยายามจะกอดและจูบอีเซียน อีเซียนตบหน้าเขาเพื่อต้องการให้เว่ยชิงอี้หยุดการกระทำนั้นซะ แต่เว่ยชิงอี้โกรธกระชากร่างเล็กจนปะทะอก จากนั้นก็ใช้กำลังอุ้มอีเซียนเพื่อจะออกมานอกห้อง กวนเลอร์พยายามจะเข้าไปช่วยอีเซียน แต่คนถึง 3-4 คนจับตัวเขาไว้คนเดียว กวนเลอร์เหมือนคนบ้า ทั้งใช้ปากกัดแล้วหัวโขกเพื่อดิ้นให้ตัวเองหลุดแล้วไปช่วยอีเซียน แต่ไม่ทันที่เว่ยชิงอี้จะพาอีเซียนออกจากห้อง ซินเหยาก็มาขวางเว่ยชิงอี้เอาไว้ พระองค์จะทำอะไรเพคะ ถอยไปไม่เกี่ยวกับเจ้า ไม่ได้นะเพคะ จะทำอะไรมันตอนนี้ไม่ได้ ไม่เช่นนั้น งานใหญ่จะเสีย พระองค์ต้องการแก้แค้นอ๋องเฉินไม่ใช่เหรอเพคะ เว่ยชิงอี้ สั่งให้คนลากเธอออกไป จากนั้น เขาก็ยอมปล่อยอี้เซียน เธอพูดถูก เพราะเขายังไม่กำจัดอ๋องเฉิน ถ้ากำจัดได้เมื่อไหร่ อี้เซียนก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ อี้เซียนจ้องหน้าเว่ยชิงอี้อย่างเอาเรื่อง เมื่อคู่เขากลัวจับใจ ถ้าไม่เพราะซินเหยา เขาคงไม่รอด เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา เขาคงไม่มีหน้าไปพบกับอ๋องเฉินอีกแล้ว เจ้ามันสารเลว เลวเหรอ คนเลวๆอย่างข้านี่แหละ จะได้เป็นสามีเจ้า อีเซียน ฝันไปเถอะ ข้ายอมตายซะดีกว่า เจ้าได้ตายแน่ อีเซียน หากเจ้าไม่ยอมฟังข้า คราวนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไว้ก่อน จำไว้นะ ถึงอย่างไรข้าก็ต้องได้ตัวเจ้า เว่ยชิงอี้ออกไป พร้อมกับลูกน้องที่ปล่อยตัวกัวเลอร์ กัวเลอร์รีบโผล่เข้ามากอดอีเซียน เป็นอะไรไหมขอรับ ข้าไม่เป็นไร เจ้าล่ะ ข้าก็ไม่เป็นไรขอรับ เกือบไปแล้ว ข้าเจ็บใจตัวเองนัก ที่ช่วยคุณชายแทบจะไม่ได้เลย อย่าโทษตัวเองเลยกัวเลอร์ ไม่ได้ขอรับ ถ้าเว่ยชิงอี้เกิดทำอะไรคุณชายขึ้นมาแล้วก็ คราวนี้คุณชายต้อง ต้องอะไร ข้าจะไม่ยอมเป็นเมียเขาเด็ดขาด แต่เว่ยชิงอี้คงไม่ปล่อยคุณชายแน่ครับ ข้ายอมตายไม่ได้นะครับ ข้าไม่ยอมให้คุณชายตาย ยังไง คุณชายก็ต้องรอท่านออกมาช่วยนะครับ อ๋องเฉินไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร ที่อีเซียนถูกจับไปพร้อมกับกวนเลอร์ มีเขาและหานจิงเหยาเท่านั้นที่รู้ แค่คนของเขาบวกกับคนของหานจิงเหยา มันก็มากพอที่จะกำจัดเว่ยชิงอี้ เจ้าไงดีท่านอ๋อง จะบุกเลยไหม อย่าพึ่ง ข้าไม่รู้ว่าเว่ยชิงอี้ ต้องการอะไรกันแน่ หากจะกำจัดมัน ก็ต้องกำจัดให้สิ้นซาก ข้าเห็นด้วย แต่ข้ากลัวว่ามัน จะช้าเกินไปนี่สิ ไม่หรอก เว่ยชิงอี้ ต้องการเล่นงานข้า ไม่ใช่อีเซียน จากนั้นเว่ยชิงอี้ก็ส่งข่าวไปถึงอ๋องเฉิน ว่าต้องการพบอ๋องเฉินและหานจิงเหยาเพียงลำพังเท่านั้น หากมีคนติดตามมาแม้แต่คนเดียว เขาจะสังหารอี้เซียนและกัวเลอร์ทันที มันเป็นอย่างที่เขาคิดทุกอย่าง แต่พวกเขาก็ยินดี ที่จะทำตามที่เว่ยฉิงอี้ต้องการ หานจิงเหยาร้อนใจนัก ไม่ต่างจากอ๋องเฉิน ยิ่งอ๋องเฉินแล้ว เขารู้ว่าเว่ยฉิงอี้ คิดยังไงกับอี้เซียน ใจกลัวแทบเป็นบ้า กลัวน้องจะถูกทำร้าย เขากลัวไปหมด อี้เซียนคงทนไม่ได้แน่ หากเว่ยชิงอี้คิดจะข่มเหง ท่านเป็นห่วงอี้เซียน ใช่ หานจิงเหยา ข้าเสียใจนัก นอกจากข้าจะดูแลอี้เซียนไม่ดีแล้ว ก็ยังดูแลกวนเลอร์ไม่ได้ด้วย เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของท่าน แต่เป็นเว่ยชิงอี้ต่างหาก เราสองคนจะต้องกำจัดมันให้ได้ แน่นอน ข้าก็ไม่คิดจะปล่อยมันไว้ สองบุรุษขึ้นชื่อว่าสามี มันย่อมทนไม่ได้อยู่แล้ว ที่ภรรยาถูกจับตัวไป โดยเฉพาะภรรยาอันเป็นที่รัก